สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับเมื่อวานดูข่าวนะครับก็คุณชูวิทย์ นะครับหอบหลักฐานสำคัญใส่ซองสีน้ำตาลไปยื่นให้กับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะครับ ก็เพื่อให้ดำเนินการกับพวกทุนทุนจีนสีเทา นะครับตัวการสำคัญที่หลบหนีออกนอกประเทศโดยการซื้อเครื่องบินเจ็ตหรือเครื่องบินส่วนตัวจากนักการเมืองใหญ่ที่โคราช ซึ่งเดาได้ไม่ยากว่านักการเมืองนั้นเป็นใครนะครับพี่น้องประชาชนก็น่าจะทราบแล้ว นะครับ นะก็แสดงให้เห็นว่าเงินซื้อได้ทุกอย่าง นะซื้อเจ้าหน้าที่ นะครับจ่ายสวยเปิดบ่อน ซื้อนักการเมืองบริจาคเงินเข้าพรรคการเมืองพรรคร่วมรัฐบาล เวลามีหมายจับจะหลบหนีออกนอกประเทศก็ซื้อเครื่องบินส่วนตัวของนักการเมือง แล้วก็ซื้อที่จอดเครื่องบิน นะหลังจากนั้นก็ซื้อเรื่องตารางบินไม่ไม่ต้องลงตารางบินสามารถหลบหนีออกจากประเทศไทยได้อย่างลอยนวลแสดงให้เห็นว่า ประเทศไทยซื้อง่ายขายคล่อง ซื้อสัญชาติก็ได้ ถ้าบริจาคเงินทำธุรกิจสีเทาก็ได้ ซื้อแผ่นดินไทยก็ได้ ก็มี กฎกระทรวงที่สามารถทำได้ นะเจ้าหน้าที่ก็ซื้อได้นักการเมืองก็ซื้อได้ซื้อบ้านซื้อช่องก็ได้ กฎหมายไม่เปิดช่อง ก็มีนอมินีสามารถออกหน้า แทนในการที่จะซื้อ ที่ดินซื้อกิจการในประเทศไทยก็ได้ มีนักกฎหมายคอยเป็นที่ปรึกษากฎหมายจัดการให้เรียบร้อยหมด นะครับนะ ถูกจับก็สามารถหนีออกจากประเทศไทยได้โดยไม่ยุ่งยาก อาศัยเครื่องบินส่วนตัวของนักการเมือง นะมีเส้นมีสายก็ออกนอกประเทศได้ เป็นกำลังใจให้คุณชูวิทย์ในการดำเนินคดีกับกลุ่มจีนสีเทา และ เป็นกำลังใจให้สามารถดำเนินคดีกับคนที่มีพฤติกรรมสันหลังหวะ นะคนที่ มีพฤติกรรมในการที่จะ เป็นปากเป็นเสียงให้กับ มาเฟียคนจีน ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นอดีตตำรวจโดนไล่ออกมา โดนถอดยศหรือไม่อย่างไรเป็นกำลังใจให้เฮียชูวิทย์ กระชากหน้ากากเอาพวก นะ ที่เป็นโฆษกหรือเป็นตัวแทนของ อาทุนสีเทาเอามาติดคุกติดตารางให้ได้ครับเป็นกำลังใจให้เสมอครับเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ